สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับกสิมา ในเรื่องเกษตรคือเก่านะครับ อ่ามื้อนี้ ไปศึกษาใน YouTube มานะครับ พี่น้อง อ่าเกี่ยวกับการอ่า ปลูกชะอมนะครับ หรือว่าผักขาบ้านเฮาครับ การอ่าเฮ็ดกิ่งพันธุ์นะครับเนาะการช่ำนะครับ ไปศึกษามานะครับก็เฮ็ดสิมาเฮ็ดตามเพิ่นนะครับ การเลือกกิ่งพันธุ์นะครับ พี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆกันเลยครับ ตัดออกก่อน อุปกรณ์ก็จะลืมนะพี่น้องถุงมือกรรไกรครับเพราะว่า น้ำค่อนข้างหลายแบบนี้เป็นแบบมีน้ำนะครับเนาะ ตัดออกให้มึงให้ได้มึงไกลๆเนาะคอนะครับ เพิ่นว่าให้ขังคอนะครับหมายถึงว่า อ่า ให้ใต้คอแบบนี้นะครับบ่ให้ห่างแห้งนะครับ อ่าตัดให้พอดีคอของสีนะครับก็ประมาณ นะครับ คืบหนึ่งนะครับอ่าเพิ่นบอกการเลือกกิ่งพันธุ์ก็เอาเพีย ท่อนบ่ต้องแก่แห้งบ่ต้องอ่อนแห้งนะครับ ท่อนที่บ่แห้งบ่ตายนะครับสามารถสิขยายไปต่อได้นะครับที่มีออกนะ ตัดก็ประมาณนี้นะครับ อ่าตัดมาเลย อ่าครับ ตัดมาประมาณนี้นะครับ อ่าตัดใบตัดหยังออกเบิดนะครับแล้วก็ เอากิ่งไปมัดร่วมกันนะครับแล้วก็ช่ำนะครับ การช่ำเนี่ยคือ ปักไว้ในทรายนะครับเนาะคุณว่ามัดร่วมกันแล้วก็ปักไว้ในทรายจัก อ่าแล้วแต่เฮากับประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะครับพอมีรากนะครับ เพราะว่าชะอมนี่เป็นพืชที่เกิดง่ายอยู่แล้วนะครับตามที่สังเกตนะครับ อันนี้คือเพิ่นตัดยอดตัดแต่งนะครับนี่ก็ยังเกิด แตกออกมานะครับ ง่ายๆนะครับอ่า เดี๋ยวมันกิ่งต่อไปนะครับ กิ่งแบบนี้ก็ได้นะครับ สมมุติว่านะครับ เป็นงาจังสี่เนาะออกเป็นไหลแฉงสิให้ตัดประมาณใด อันนี้ คอนี้บ่เอานะครับตัดลงมาอีกคอหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณคอนี้ครับคอตานี่อ่าเห็นอยู่เนาะพี่น้อง ประมาณคอตานี่นะครับ อ่า อ่า ตัดมากอะเอามาเอาใบออกให้เบิด นะครับ ลิใบออกนะครับบ่ให้ มีใบนะครับ เพื่อสิเร่งให้ อ่ารากออกหากินเพิ่นว่านะครับ บอกก่อนนะครับว่าเทื่อนี้เป็นเทื่อแรกนะครับในการเฮ็ดผมก็เป็นการทดลองขึ้นกันนะครับ เดี๋ยวจะทดลองให้มึง ในการตัดกิ่ง การช่ำกิ่งนะครับแล้วก็จนปลูกนะครับ อ่าในของคลิปนี้นะครับเนาะ ผมก็สิลองเฮ็ดมันจักเจ็ดแปดสิบกิ่งก่อนนะครับ ถึงระยะการปลูกยังก็เดี๋ยวสิค่อยสิอธิบายต่อไปนะครับเอาเป็นว่ามื้อนี้นะครับการเลือกกิ่งนะครับ ก็สิอธิบายประมาณนี้สักก่อนกับประมาณคืบหนึ่งนะครับทบทวนอีกครั้งนะครับ ตัดใต้คอนะครับเห็นเป็นคออยู่ตัดในชีดคอนะครับนะ ระหว่างคอนี่ห่างๆสิบ่เอานะครับเพิ่นว่ามันจะเป็นช่อง อากาศนะครับ มันสิบ่ดีว่าซั่นนะครับ ตามสูตรเพิ่นนะครับแล้วก็ การตัดยอดจังซี่ ตัดประมาณขอพอดีจังซี่นะครับให้เพิ่นสามารถแตกออกได้นะครับให้ขอไป ขยายตัวได้เพราะว่า บ่ว่าใบว่ายอดเนี่ย เขาสิออกตามขอนะครับบ่ได้ออกตา ตรงกลางจังซี่นะครับ ระหว่างขอเนี่ยก็สิบ่ออกสิออกแต่น้ำขอนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราตัดพอดี เว้นไว้ให้ สามารถไปได้นะครับ ถ้าตัดตรงกลางก็สิแห้งใช่ไหมครับเนี่ย เนี่ยปลายสิแห้งลงมาซื้อให้เป็นเสือล่าอาจสิลามลงมากินหอดขอนี่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปจะไปเมืองการช่ำกันเลย ถึงขั้นตอนการช่ำนะครับเนาะ มาเมืองไกลๆผมช่ำใส่ใส่ทรายนะครับ ดินทรายธรรมดานะครับเอามาใส่ในกระมัง ท่วมประมาณหลังมือนะครับ แต่กิ่งออกมาเป็นอ่า เป็นสิบกิ่งนะครับนะ ใส่ไว้ประมาณสิบกิ่ง นะครับยังหัดไว้ เอาลงสีเลยครับอ่ะเมืองไกลๆสีได้เห็น เอาลงว่างสีเลยนะครับ ว่างกดลงนะครับ ให้ลงไปในทรายสิ อ่า เดี๋ยวติ๊กกระดาษว่าเป็นอย่างนะครับผมใส่ไว้สีเลย อย่างละสิบอันนี้มัดละยี่สิบครับ กดลงให้ <coughs> สัมผัสกับดินนะให้แตะดินจักหน่อยนะครับเพื่อ ให้มีน้ำนะครับให้มีมีอาหาร ช่ำไปก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็สิเริ่มอยู่ได้นะครับ เริ่มมีรากนะครับ ผมจะช่ำไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วผมก็สิลงปลูกเลยนะครับ บางหม่องเพิ่นอาจสิ ช่ำประมาณสองอาทิตย์จนรากออกหลายนะครับเพิ่นจังสิปลูกนะครับ แต่ผมสิลองมึงอาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะว่า บางหม่องเพิ่นว่าบ่ต้อง ตัดมาปลูกเลยก็ได้ว่าซั่น นะครับ บางคนเพิ่นก็บ่ได้ช่ำนะครับเพิ่นเอามาเพิ่นก็ปลูกเลยก็รอดอยู่ว่าซั่น แต่ผมสิลองช่ำเมืองนะครับ ลองเมืองหลายๆสูตรนะครับเนาะ เพื่อกันบ่ให้ รากโคนมันลอยนะครับเดี๋ยวเอาไส้กบอีกเทื่อนึงนะครับ ไส้อยู่ข้างในเฮา อ่า ถมเหงาไปเลยนะครับ ไส้ก็มีความเปียกอยู่แล้วช่วงนี้หน้าฝนนะครับ มีปัญหา บ้านนี้ ก็จะบ่ได้เอาไว้ยังซี่หรอกครับก็สิเอาลงไว้ทั้งล่างนะครับ เอาไว้ใต้ห้านนี้ครับอ่ะข้างล่าง ตรงนี้นะครับ <coughs> ที่มีแดดลำไรนะครับที่ พอแดดออกก็สิบ่ได้ถึกแดดแห้งนะครับเนาะ บางต้นอาจสิถึกแดดอาจสิบ่รอดนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับพี่น้องบาดนี้อีกอาทิตย์หนึ่งจะสิมาเมืองกันว่า สิเหี่ยวบ่ขันบ่เหี่ยวบ่หยังนี่ก็ เอาลงดินได้เลยนะครับ จากที่มือที่ช่ำไว้นะครับอ่าชะอม ตั้งแต่วันอังคารนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับก็ประมาณหามื้อนะครับ มึงยอดนะครับอ่ายอดเริ่มแตกย่างมาแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ดินทรายอย่างเดียวนะครับ บ่ได้เฮ็ดหยังเลยฝนมันตกอยู่แล้วนะครับ บ่ตายนะครับ สามารถงอกมาได้เดี๋ยวมึงหากว่าปงบ่ปงนะครับ หากก็ยังบ่มีนะครับ แต่ว่า ต้นสามารถ อยู่กับดินแล้วก็สามารถแตกยอดได้นะครับ อ่าบานนี้ก็สิเอาไปปลูกนะครับ เดี๋ยวไปเมืองการปลูกกันเลยครับ ครับนี่ก็คือวิธีการปลูกนะครับบานนี้ <coughs> ระยะห่างจากนี้ก็ประมาณห้าสิบนะครับจากนี้ก็ประมาณห้าสิบเพราะว่าจะปลูก สองแถวนะครับ ก็เลยสิบ่เห็ดหลายแห้งนะครับ แต่ว่าคันปลูกเป็นไรนะครับ ระหว่างห่างเนี่ย ระหว่างต้นต่อต้นนี่ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ระหว่างแถวนี่ก็คือหนึ่งเมตรนะครับเนาะ การปลูกนะครับ จากศึกษามาใน YouTube นะครับ เพิ่นว่าให้ปลูกแบบนอนจังซี่สิดีกว่านะครับนะมันใกล้ๆ นะครับ ปลูกแบบนอนลงสินะครับ อ่า กบไว้นอนแบบนี้เพราะว่า ตามคอเนี่ยตาสิขึ้น สิขึ้นมานะครับสิแท่งขึ้นสิได้หลายยอดกว่าถ้าปลูกทั้งตั้งนะครับก็สิได้แค่สองยอดประมาณเนี่ยเพิ่นว่านะครับเนาะเอาล่องมึงนะครับ นี่ก็เป็นเทื่อแรกนะครับ ใส่ไปเลย ปลูกแบบง่ายๆครับล่องมึง เดี๋ยว สิอัปเดตเรื่อยๆนะครับเนาะแต่ว่า ผ่านไปจักเดือนหนึ่งก็สิอัปเดตให้พี่น้องในเมืองนะครับเนาะว่าการปลูกแบบเนี้ยมันประสบผลสำเร็จบ่นะครับ แบบง่ายๆนะครับบ่ต้องซีเรียส ถมๆไปเลย นี่ลงดินก็ต้องรอดแน่นอน อ่าแล้วสิลองมึงปลูกนะอันนึงสีนอนอันนึงสีตั้งนะพี่น้องเบิ่ง อันนี้นอนนะอันนี้ตั้ง ว่า ปลูกแนวนอนกับแนวตั้งเนี่ย ตัวใดมันสิ แตกดีกว่ากันนะครับ ทดลองให้มึงเลยนะครับ ครับนี่ก็แนวนอนแนวตั้งอ่าเดี๋ยวลบมึงหลุมต่อไปนะครับ นะครับ ต้นนี้สิปลูกแนวตั้ง ตัวนี้นอนไว้ อ่านอนไว้เลยตัวนี้ตัวนี้ตั้งไว้นะ ลองสีเลย สิได้หูเลยว่าแบบใดสิดีกว่ากัน เสียบตั้ง ใส่หนึ่งก็ได้ใส่สองก็ได้นะครับ <coughs> เพิ่นก็บ่ได้มีขอ หามนะบ่เห็นเพิ่นว่าสิใส่อันละเท่าใดนะครับ ก็ลองใส่ทั้งหนึ่งทั้งสอง กันเพื่อมันตายนํครับยังก็บ่แน่นอนเนาะ โอเค อันนี้ยอดเขียวๆนะพี่น้อง มึง เขียวๆอ่อนๆเลยตัดมายังยังแตกนะครับ นี่แห้งออกดีซ้ำ ท่อนแก่นี่ออกบ่ดีทอตัวอ่อนซ้ำนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นการเลือกท่อนพันธุ์นะครับเท่าที่เห็นนี่ก็คือ เอาอ่อนไว้ดีกว่าแก่นะครับเนาะ ไปนะครับสิ่งที่สองก็คือ เมื่อช่ำแล้วบ่ต้องรอออกหากนะครับเนาะมึงแค่ยอดพ่อขันยอดปงต่อไปได้นะก็แสดงว่า อ่ารอดนะครับนะก็สามารถเอาลงปลูกได้นะครับเนาะ นะครับ ก็สิประมาณนี้สักก่อนนะครับส่วนการจะเริ่มเติบโตก็สิอัปเดตพี่น้องเมืองขึ้นมานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทั้งอ่า ช่อง YouTube เอส ภูจอง Channel นะครับแล้วก็ทางเพจร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังนะครับอ่าช่องนี้ก็สิมีแนวทาง คนมักเหตุการณ์เกษตรนะครับเป็นเกษตรบ้านๆนะครับบ่ได้ มีขั้นตอนหยังหลายนะครับเนาะฝากพี่น้องกันนะครับส่วนมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสวัสดีครับ